สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาโต้นะพี่ วันนี้ผมอยู่ที่เบสคาโต้วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูอาณาจักรสุดยอด ศูนย์รวมรถมือสองย่านมินบุรีเบสคาโต้ไป เดี๋ยวไปดูเลย ไปเลยครับ เอาละพี่มาดูเลยฮะ นี่ฮะ เริ่มมาเลยดูพี่รถหรูสตาเลีย มาเจตี้อัลพาร์ดทุกรุ่นทุกแบบเลยนะฮะ บอกเลยฮะ อาณาจักรศูนย์รวมเบสคาโต้รถมือสองตามป้ายเลยพี่ สาขาร่มเกล้านะพี่ดูฮะก็ให้ดูเลย นี่เป็นแค่บางส่วนนะพี่ รถหรู Fortuner ดูครับพี่ มีทุกรุ่นทุกแบบเลย 2008 2.4 2.8 ทุกรุ่นทุกแบบเลยอ่ะพี่ไปดูแถวอื่นกันต่อเลย นี่ฮะมาดูแถว Hyundai H1 กันบ้างฮะ ทุกรุ่นทุกแบบเหมือนกันดูเลยฮะ ยาวๆไปเลยนี่ สุดลูกหูลูกตาเลยนะ ทุกรุ่นทุกแบบดู อ่ะ ไปดูแถวอื่นต่อ มาดูแถวนี้กันต่อฮะรุ่นแถวนี้มี Fortuner Pajero Ford Everest ฮะ ดูเลยฮะ คันท้ายสุดนู่นเลยพี่ Vellfire Vellfire สวยๆเลยนะฮะ ดูเลยฮะ Accord ก็มีพูดง่ายๆเลยพี่ ทุกรุ่นทุกแบบเอาไปดูแถวอื่นต่อเลย แถวนี้มี Majesty Benz Fortuner ผมบอกเลยพี่ ราคาดีกว่าแน่นอนเหมือนที่กล้วยพูดนะ ทุกคลิปเลยเข้ามาดูรถที่ Best Car Auto รถบ้านแท้ ราคาดีกว่า เอาไปดูรถกระบะกันบ้างเลย Venturi Isuzu D-Max พี่คันนี้เลย 552 2.99 แสนบาทเท่านั้นครับ ฟังไม่ผิด 2 แสนกว่าบาท อ่ะ ไปดูแถวอื่นกันต่อ แถวนี้เรามาดูรถกระบะแล้วก็รถเล็กครับพี่ ยาริสรถเล็กทุกรุ่นทุกแบบพี่ดูอาเวนซ่าอัลติสซิตี้พูดง่ายๆเลยทุกรุ่นทุกแบบที่เบสคาร์ออโต้มีทั้งหมดเลยครับ ครับผม สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้เหมือนที่บอกไปอย่างต้นคลิปนะพี่ วันนี้ให้ดูรถที่เบสคาร์แล้วทุกรุ่นทุกแบบที่ก็บอกรถบ้านแท้แน่นอนการันตีเลย แล้วบอกเลยว่าราคาดีแน่นอนอาณาจักรรถมือ2เบสคาร์ออโต้ย่านมีนบุรียังไงก็อย่าลืมกันนะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ